อันนี้ล่ะคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย พ่อพญาทั้งหาถวายของก้องสนัน ราชกุทุพัน มหากพันเรียบร้อยบรรจุเข้าถาดพนม ข้าละว่ากาบก้มบริจาคทานของ มีทรัพย์สินเงินทองแทงคำดอกทั้งแก้ว นับบ่ไหวสาแล้วหลายพันนั้นหลายหมื่น ละมีหลายแสนโกดลาน พญาทานแต่ละเมือง หาบกันมาสู่เมืองทั้งแปดทิศลามไหล จากเขมรลาวไทย ดอกสู่ผู้นอกกำพา องค์พญาทั้งหากะนำของได้ไหลลัง กัดสปาผู้นังอรหันอีกหาลอยได้เพียงพร้อมนั่นเบิ่งเนม เขตอ้อมอ้อมเอ็มเอ็มได้มืดมันโอละหุ่นเด นอ เทวดาหรือคนเบิ่งกันบ่มีหู ไหลมาผู้กำพาบนอุลังคาถา จู ละมาบรรจุกระดูกเจ้า องค์เงานอปะโก ในโอกาสเธอนั้นได้บังเกิดอัศจรรย์ ผ้ากำพลทั้งผืนหอพระอาทิไว้ คอยคอยเผยเองได้พระบรมได้ลอยลอง ออกจากพื้นหอผ้ามามือเจ้าผู้ประทาน เสด็จลอยสู่ทานพระหัตถ์เอกทางขวา จังไปลอยเมื่อหาพระแทนคำที่ทำไว้ ปรากฏกันมาให้คนเห็น ได้ไปทั่ว เป็นพยานให้หูเมืองฟ้านั่นทั่วกัน อรหันต์หาลอยหาทานพญาพรหม เป็นสักขีพยานจบความกันดอกเพียงกลม สาธุสาโยมือน้อมโมทนานั้นไปทั่ว ประกาศให้โลกหู คนคู่ทั่วภาพาย ว่าอุลังคธาตุย้ายมาห่อแทนบรรจุ ให้ย่อมือสาธุทั่วกันสะเทือนเท่า พาอุลังพุทโธเจ้าบรรจุลงบนโล กษา และอยู่ที่ผู้กำพร้าวันนั้นดอกโตมา อยู่ที่ผู้กำพร้าคือกระดูกหัวอก ทั่วทิศสาย ยกมันขมาเที่ยวนม มหากาสปาพร้อมอรหันหาลอยทาน กับพญาหาทานเวียนอ้อมทักษิณา พอได้สามรอบแล้วกะลาจากกันนี้ อรหันเวหา ลวงเมื่อทั้งฝ่า กับพญาทั้งหากะไหลลา ขันนางคอย แล้วคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ยอรหันหาลอยขันปางนั้น แม่นไว้ลาหนานวลในใสลังเลย โอ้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 ย ละนะ